ได้รับพวงมาลัยแล้วลงด้านข้างของเวทีเลยนะคะลูก
น้องสตังค์ยังไม่ได้นะคะ ผู้ปกครองน้องสตังค์อยู่ไหนเอ่ย
เอ๊ะมีน้องคนไหนยังไม่ได้พวงมาลัยบ้างเอ่ยเรียกผู้ปกครอง
น้องเตยน้องเตยคุณแม่น้องเตยรอ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้พี่ขวัญข้าวด้วยนะคะ
ดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร จะควรเลิกสองใจ รักเรามันผิดตั้งแต่เริ่มแล้ว รักสามเศร้าเราสามคน
มาแล้ว
เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นะคะแต่คิดว่าท่านผอก็ใกล้จะมาแล้ว แล้วก็ช่วงนี้ใกล้จะช่วงพิธีการแล้ว เดี๋ยวยังไงหนูร้องไปเรื่อยๆก่อนนะ แล้วเดี๋ยวถ้าพิธีการก็ส่งสัญญาณมาบอกหนูนะจ๊ะ อ่ะเอาเพลงสนุกสนุกบ้างดีกว่า นะคะ ช่วงนี้กระแสกำลังมาแรงนะคะ กับน้องลำไยไหทองคำนะคะ แล้วก็พี่ปุ้ยเอล
ตำแหน่งหน้าที่นะคะ ดูแลวิชาการในระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 ค่ะคนต่อไปเลยค่ะ แนะนำตัวให้ท่านผู้ปกครองได้รู้จักกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอาทิราอรพาสนะคะ คุณครูหนึ่งค่ะ เป็นครูในหมวดภาษาอังกฤษนะคะ
สวัสดีค่ะครูอูค่ะ นางสาวพรพิมลเดชวงศานะคะ ฝ่ายวิชาการระดับมัธยมศึกษาค่ะ
สวัสดีครับผมครูเอกชัยครับนะฮะหัวหน้าหมวดดนตรีนะครับที่โรงเรียนไตรรัตน์
ไทยนะคะหรือครูฝนนะคะคุณครูหมวดคณิตศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอุทุพรโชคดุลค่ะ หรือว่าครูอ้อนะคะ เป็นคุณครูน้องอนุบาลค่ะ สำหรับปีนี้นะคะท่านผู้ปกครองอาจจะแปลกตาแปลกใจนะคะว่าโอ้ยปีนี้พิธีกรทำหน้าที่เยอะแยะเลยนะคะ ก็เป็นการทดสอบความสามารถของคุณครูด้วยนะคะ วันนี้รู้สึกว่าตื่นเต้นกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณเก๋อยากจะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโรงเรียนของเรานะคะ ให้กับท่านผู้ปกครองได้ รู้จัก
นุ่งสิ้นใส่เสื้อมากะแลงยางเล่งแตงเล่งแตงลงทง เติบแตะเหยียบขี้ดินโดดดงเป็นจังหวะเสียงดังเตาะแตะ มนต์เสน่ห์อีสานเป็นสาวไทยบ้านเรียบร้อยหมอบแม่ นุ่งสิ้นลงนางปีโป้ เป็นจังหวะรำวงย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะย้อนแยะย้อนแยะแยะ ย้อนแยะย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะย้อนแยะย้อนแยะ เห็นแล้วผู้สาวนุ่งสิ้น ผู้บ่าวใส่ยินมักบ่ บ่มีสายเดียวมาโลโอ้ยนกละสิเฮ็ดจังได้ นุ่งสิ้นละฟ้อนอยู่หน้าฮ้าน บ่เห็นหน้าอายมองได้ ตำหูกมากลัวสิได้ภูมิใจละที่ได้นุ่งสิ้นมัดมี นุ่งสิ้นใส่เสื้อมากะแลงยิ้มแปลงแสงด้วยความภูมิใจ ไผว่าไผลาสมัยเป็นเทรนด์ใหม่กำลังมาแรง ผู้สาวนุ่งสิ้นยุคนี้เบิ่งแล้วดูดีเรียบหรูดูแพง นุ่งสิ้นลงน้ำตีโป เป็นจังหวะรำวงย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะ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 ย้อนแยะย้อนแยะ เห็นแล้วผู้สาวนุ่งสิ้น ผู้บ่าวใส่ยินมัก บ่มีสายเดียวมาโลโอ้ยนกละสิเฮ็ดจังได้ นุ่งสิ้นละฟ้อนอยู่หน้าฮ้าน บ่เห็นหน้าอายมองได้ ตำหูกมากลัวสิได้ภูมิใจละที่ได้นุ่งสิ้นมัดมี โอ้ยจะแม่นงามคักงามหลายละคำแพงผู้สาวแก้มแดงสิมัดมีมองมุมใดเจ้าก็สวยและดูดีแห่งใส่สิ้นมัดมีแห่งถือใจบ่ต้องแลนำยุคนำสมัยนี้กล้านุ่งสิ้นมัดมีอ่อนซ้อนหลายอนุรักษ์วัฒนธรรมบ้านเฮาไว้บ่ต้องแค่ผู้ใด นุ่งสิ้นใส่เสื้อมากะแลงยิ้มแปลงแสงด้วยความภูมิใจ ไผว่าไผลาสมัยเป็นเทรนด์ใหม่กำลังมาแรง ผู้สาวนุ่งสิ้นยุคนี้เบิ่งแล้วดูดีเรียบหรูดูแพง นุ่งสิ้นละลงน้ำตีโป เป็นจังหวะรำวงย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะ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 ย้อนแยะย้อนแยะ เห็นแล้วผู้สาวนุ่งสิ้น ผู้บ่าวใส่ยินมัก บ่มีสายเดียวมาโลโอ้ยนกละสิเฮ็ดจังได้ นุ่งสิ้นละฟ้อนอยู่หน้าฮ้าน บ่เห็นหน้าอายมองได้ ตำหูกมากลัวสิได้ภูมิใจละที่ได้นุ่งสิ้นมัด เสื้ออีเม ภูมิใจและที่ได้นุ่งสิ้น มันก็ มันฟิน
เด็กๆรับพวงมาลัยนะคะ เป็นขวัญและกำลังใจท่านผู้ปกครองมอบพวงมาลัยให้เด็กๆของเรานะคะ
ผู้ปกครองสามารถซื้อพวงมาลัยด้านข้างได้เลยนะคะ พวงละ 20 บาทนะคะ
พวงมาลัยที่เราได้รับนะคะ เงินทุกบาทนะคะ เราก็ใช้ในการสนับสนุนการเรียนการสอนของเด็กๆของเราต่อไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ผู้ปกครองเชิญซื้อพวงมาลัยได้เลยค่ะ เด็กๆที่ได้รับพวงมาลัยแล้วลงด้านข้างของเวทีเลยนะคะลูก
น้องสตังค์ยังไม่ได้นะคะ ผู้ปกครองน้องสตังค์อยู่ไหนเอ่ย
เอ๊ะมีน้องคนไหนยังไม่ได้พวงมาลัยบ้างเอ่ยเรียกผู้ปกครอง
น้องเตยน้องเตย คุณแม่ น้องเตยรออยู่ คุณแม่ขา
คุณแม่น้องเตยอยู่ไหนเอ่ยน้องรอพวงมาลัยอยู่ค่ะ
คุณแม่น้องสา น้องสายังไม่มีเลย น้องสายังไม่ได้เลย คุณแม่น้องสาค่ะ
นั่งรอพวงมาลัยอย่างใจจดใจต่อนะคะ
โอ้ นะคะ คุณครูอุทุพรโชคดุลนะคะ คุณครูหทัยพึ่งผ่องนะคะ และคุณครูชนิชนานวิพัฒนสิกิจ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะ ในฐานะที่คุณครูหนึ่งเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษนะคะ คุณครูหนึ่งทางท่านผู้บริหารนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเล็งเห็นให้เรานะคะ พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของเด็กๆตั้งแต่ตัวเล็กๆนะคะ เพื่อให้เด็กๆรักภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ซึมซับภาษาอังกฤษให้เป็นธรรมชาติต่อไปนะคะ แล้วมีคุณครูต่างชาติชื่อคุณครูอะไรนะคะ คุณครูอ้อ
เอ๊ะคุณครูชื่ออะไรนะ คุณครูหนึ่งครูอ้อตื่นเต้นจน
รักเอ่ยเคยหวานแววน้องลืมเสียแล้วละเคยหอมประจำฝนตกมาพรำพรำจูงควายมาลำละหาไม้สามไว้ไม่รู้น้องไปไหนตรุษจีนปีใหม่ละน้องยังไม่มา ตามหาทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องให้เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนตายบ่เห็นได้มา บ้านผีสิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้า
เดินทางล เรือจากขึ้นเหนือหรือว่าลงใต้ขี่เครื่องบินหรือว่ารถไฟให้ปลอดภัยในทุกๆแดน ผิวพรรณย้อมใยให้สดใสนะแม่เอวแอนใครๆก็ขอเป็นแฟนแม่คนสวยทั้งรวยทั้งเก่ง
น้องพันพัฒน์เนี่ยน้องๆดูเป็นตัวอย่างนะครับพี่พันพัฒน์นี่ เรียนจบอะไรมาลูก
สวัสดีค่ะพันพันนะคะ จบปริญญาตรีจากคณะเภสัชศาสตร์นะคะ เพิ่งจบเลย
ใช่
ขอบคุณสำหรับกำลังใจด้วยนะ
จากธรรมศาสตร์เนาะ
ใช่จากธรรมศาสตร์นะคะ
ต้องเรียนเก่งๆต้องสวยเก่งแบบนี้นะ แล้ววันนี้นะครับพี่ก็มีผลงานเพิ่งออกอากาศไปตอนแรกเมื่อคืนทางช่อง 9 เรื่อง
ซีรีส์ไวซ่าทามิตินะคะ
ครับผมอ้าวขอเชิญน้องๆจากไวซ่าท้ามิติกันมาทั้งหมดเลยน้องลูลาด้วยขึ้นมาเลยอ้าวมาฟังเพลงไวซ่าท้ามิติอ้าวส่งเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว อ้าวเพลงมาเลย
เสียงดีมาก เดี๋ยวขอเสียงเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้พันไม่ได้มาคนเดียวนะ
ขอเสียงกรี๊ดให้พี่เล้งณัฐพลด้วยครับ
สวัสดีครั
พี่สแตมพี่สนุกแล้วก็ลุลา
บ มีแต่คนน่ารักนะเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
ขอเสียงกรี๊ดอีกสักครั้งได้ไหมครับ
เพลงนี้เป็นเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเรานะครับ
โบกไม้โบกมือ นี่นะครับ
โลกมันหมุนไปไม่ทันตั้งตัวไม่มีใครมีชีวิตที่ชัวร์แต่ก็ยังจะสู้แบบไม่กลัวพร้อมจะชนไม่ว่าอะไรบางทีเวลาปัญหามันเกินหากให้ใจเรามากันเตลิด ที่หายให้ความคิดเติมเก็บความรู้สึกดีไว้ ทุกๆวันที่ใจเริ่มต้นใหม่ต่อให้ความหวังมันเหลือสักเท่าไหร่แม้มีใครมาห้ามก็จะไม่ท้อใจ เพราะฉันจะพุ่งทะยานขึ้นไปให้สุดไม่มีใครที่จะมาหยุดแม้ว่ามันล้มลงเท่าไรก็ไม่เคยที่จะหวั่นไหวไม่ยอมแพ้ฟ้าลิขิตเป็นไว้
ครับผมสแตมพรประสิทธิ์นะครับเป็นนักแสดงเรื่องลอยแก้วนะครับ
สวัสดีครับผมสนุกสถาพรชุ่มจิตครับเป็นนักแสดงในซีรีส์ไว้สร้างทำมิติครับ
สวัสดีค่ะลูลาค่ะ เป็นนักแสดงจากนางนาคพระโขนงแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องมนต์ดำสั่งตายค่ะ
แม่นาคพระโขนงเพิ่งจบไปนะครับทางช่อง 3น้องลุลาเล่นเป็นเพื่อนของแม่นาคใช่ไหม นะครับขอเสียงปรบมือให้กับ น้องพัดด้วยนะครับน้องสนุกน้องลุลาด้วยนะครับจะเหลือ2หนุ่มอยู่บนเวทีนะครับเดี๋ยว สองสามคนนี้พักได้เลยนะครับ พระเอกจากซีรีส์วายเรื่องรอยแก้วนะครับ ซึ่งพี่ชายแฮกเป็นน้องชายของพี่โสเองนะครับ ตอนนี้ซีรีส์เรื่องนี้ไปจำหน่ายและไป